เมื่อวานนะคะ แม่กบกับน้องหางออกไปทำงานข้างนอกค่ะ กลับเข้ามาก็สี่โมงกว่าแล้ว หิวข้าวกันมากๆเลย เห็นคุณยายกำลังคั่วพริกตำแจ่วให้คุณตานะคะ แต่แม่กบก็รอไม่ไหวหิวข้าวก็เลยเข้าครัวคู่กันไปเลยค่ะ แม่กบก็เลยทำเป็นข้าวผัดปลากระป๋องนะคะ ตอนแรกนะคะ ตั้งใจจะทำข้าวผัดปลากระป๋องกินกันสองคนกับลูกชายค่ะ ปรากฏว่าแม่กบผัดเสร็จแล้วเขาไม่กิน เขาบอกว่าเขาอยากกินต้มมาม่านะคะ ก็เลยต้มมาม่ากินเองค่ะทุกคนแม่กบบอกเขาว่าแม่ผัดข้าวเผื่อแล้วนะน้องไม่กินหรอ พยายามจะให้เขาชิมนะคะ เขาบอกว่าไม่เอาน้องหังอยากกินต้มมาม่าโอเคโอเค ต้มก็ต้มแต่น้องต้องต้มเองนะ แม่กบก็นั่งเฝ้าเขาค่ะ เพราะว่าเขายังไม่ค่อยเก่งเรื่องการเข้าครัวนะคะ ก็ยังกลัวไฟหรือว่ายังต้องการคำแนะนำว่าเอาอะไรใส่ยังไงตอนไหน คุณยายนะคะตำแจ่วเสร็จแล้วก็ไม่ยอมออกไปไหนนะคะ ยืนลุ้นหลานชายค่ะ ต้มมาม่าเสร็จแล้วแม่กบกับน้องฮังก็เข้ามากินข้าวในบ้านค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วก็โอ้พักผ่อนสบายใจหน่อยค่ะเมื่อวานนี้